นี่เป็นดอกสับปะรด งามงาม สี purple แต่ตอนยามหนาวก็บ่เห็นแล้วก็ยามฝนวิดหนาวแล้วก็ป่งออกมาแล้วพี่น้อง ป่งออกมาแล้วจ้ะ มียอดจ้ะ ผักบวบก็แก่เบิดเห็นบ่ บ่เห็นเนี่ยแก่หาวเบิดสามสี่หน่วยห้าหน่วย อยู่เทิงก็บักหลายๆหน่วยแก่ละ เจ้าของบ่ได้เห็นมันนั่นเป็นก้อนหมู่นี่บ่เห็น เครือบักแตง เครือบักบวบ ได้ผักขาด เต็มนี่แหละปีปีหน้าหลายกว่าเก่าแล้วพี่น้อง นี่เอียอยู่นี่นะสิปาไว้ในนี่นะเอียดงนี้กับวิษณุมันก็ขึ้นมาอีก หลายกว่าเก่าบ่ได้เก็บจากไหนแล้วนี่เต็มเบิดนี่นี่มันแก่คือจักซี่ได้เนี่ยแก่แล้วแก่เลยปลายมันดนอยู่นี่บัดปีหน้ามากะนี่ดิอันนี้นะเอาปลูกกันพี่น้องนี่แหละเอาหว่านหากบ่ทอเขาหว่านใส่ถังใส่ถังนี่เกิดไวมันอยู่ขี้ดินนานเกิดขน้อยมีแต่หว่านใส่ถังน้ำมาบ่งมันได้แล้วก็เอามาบ่งอันนี้เพื่อสิได้เพื่อเพื่อจะเกิดทางนั้นจะได้กินแกงสองสามเทื่อเขาอยู่ในถังอ่ะเพิ่นจะกระห้าวแตกออกมานี่นานแตกคือหยังจะมาเก็บไว้อยู่เก็บใส่แต่นั้นไว้อยู่ใบหว่านใส่ถังถ้าบ่เก็บไว้คืออันนั่นก็บ่ได้นั่นได้อพี่น้องมันก็บ่มีนะต้องได้เก็บไว้อันนี้คือนายผักขะแยะยังบ่ทันได้เก็บให้เพิ่นนี่นะผักขะแยะแก่แล้วช่วงนี้แก่แล้วนี่เด้แก่แล้วต้นนี้แก่แล้วต้นนี้บ่ทันแก่บ่ได้แกงจักบาทเลยผักขะแยะนี่เป็นหยังจังซั่นโอ้สิมาเก็บเอาก่อนในมันสิโดนบ่ได้เด้นี่นี่นี่ผักขะแยะแก่แล้วนี่เด้เอาอันนั้นมาเก็บไว้ก่อน ນີ້ຄືຜັກອີ່ຕູ ມີຫຍັງກວາງບໍ່ມາກິນນີ້ນະ ນີ້ນະ ກວາງບໍ່ມາກິນນະ ຄືວ່າເປັນຈັ່ງຊີ້ ກິນບໍ່ຜັກຫອມກໍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບົວລະພານີ້ບໍ່ໄດ້ເກັບໃນເລີຍນີ້ ເຫັນບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເກັບໃນເພິ່ນເລີຍນີ້ ແກ້ວ ກິນຫຼາຍກໍເກີດຢູ່ ຫາກຊິໂດນນີ້ນະ ຈັ່ງວ່າເສຍຫຍ້າເສຍຫຍັງກໍແລ້ວ. ເລາະໃນຮົ້ວໃນສວນ ເຄືອບັກແຕງກໍບາຍເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເບິດແລ້ວ ນີ້ເດ້ ນັ້ນເບິດລະ ບໍ່ໄດ້ຫົດນ້ຳ ບໍ່ໄດ້ອີສັງເພິ່ນ ກໍຍັງໜ່ວຍຢູ່ເດ້ລະ ນີ້ເດ້ ໜ່ວຍກໍໄດ້. ຢາກສຸກແລ້ວບໍ່ເດ້ ບັກໂມກໍຍັງໜ່ວຍໜຶ່ງຢູ່ເດ້ ເດ້ ກິນໜ່ວຍນະກໍບໍ່ທັນເບິດ ພໍ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນນຳ ເພາະວ່າມັນຫວານໂພດ ບໍ່ໃຫ້ລາວກິນ. ບັກແຕງຍັງສອງໜ່ວຍຢູ່ນີ້ນະ ນີ້ເດ້ໜ່ວຍໜຶ່ງ ເດ້ ປະໄປມັນສຸກ ຍັງສອງໜ່ວຍບັກແຕງ ມ່ວງຍັງໜ່ວຍໜຶ່ງ ເບິດຈັ່ງນີ້ມັນກ້ຽງເບິດລະ ກ້ຽງເບິດແລ້ວ ແຖວມັນສຸກຫຼາຍໆແຖວນີ້ນະ ເກັບໄປເບິດລະ ແຖວນີ້ນະ ເກັບໄປເບິດລະ. ນີ້ເດ້ ບ່ອນໄວ້ເກັບອັນຫຼາຍໆນີ້ກໍໄດ້ ສິບໜ່ວຍ ເກົ້າໜ່ວຍ ສິບໜ່ວຍກໍຢູ່ນີ້ລະ ເຈນີ້ເກັບເບິດແລ້ວ ບໍ່ມີຫຍັງ ມີແຕ່ຊິມາສາງອັນຕົ້ນອັນແບລັກເບີຣີນີ້ລະ ສາງຕົ້ນຕະ ຕົວຕາຍມັນອອກແລ້ວ ເອົາຕົ້ນເປັນມັນໄປ. ອັນນີ້ກໍຍາມເປັນກໍ ໂອ້ຍ ເກັບເອົາໄວ້ເວົ້າ ຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ ພໍໄດ້ກິນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມະເຂືອກະກຳລັງເລີ່ມເປັນອີກ ເກັບໄປມື້ໜຶ່ງນີ້ໄປຂາຍໄດ້ສິບຫ້າດອນ ໜ່ວຍມັນນະ. ນີ້ມັນມີຢູ່ເດ້ ຍັງນ້ອຍ ມັນມີຢູ່ ນີ້ເດ້ ຍັງມີຫຼາຍຢູ່ ບໍ່ໄດ້ເກັບມັນເອົາໄວ້ ມັນຍັງນ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ເກັບ ນ້ອຍຫຼາຍເກັບ ລວກໃສ່ຕູ້ແຂງກໍໄດ້ເປັນສິບຖົງ ເອົາໄປຂາຍແມ່ມື້ນີ້ນະ ສາມຖົງ ສາມຖົງ ເກັບໃນນີ້ລະ ເມື່ອວານນີ້ນະ ເກັບແລ້ວກໍໄປຂາຍເບິດມື້ນີ້.
ขายมันกินบ่เบิดเด้อพี่น้อง ถิ่มก็สิได้แหมบอก พี่ให้น้องเพิ่นมาเอาเพิ่นก็บ่มาเอา ไผก็มีผู้เฮือนว่าซั่น ไผก็ปลูกเด้คนลาวก็อยู่ในอเมริกาก็จะปลูกมีเฮือนมีซานปลูกกิน นี่ มะเขือนี่ยังงามยังหลายอยู่ ต้นไม้ตัวนี้ก็สิเป็น ยังมีหมากหลายอยู่ นี่เด้ เขือสุกเขือสุก ก็สิเอาไว้เฮ็ดอัน ตำก็ ตำคือสิแซ่บเนาะมะเขือสุกเนาะ สิแซ่บอยู่ดอก ได้หน่อยนี่ก็ได้ มันสุกละ ตำกินคือแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มะเขือนี่ก็ได้ มันห่มอันนี้ก็มีหน่วยเดียวติดอยู่ทางดอกนี่ พี่สิมาอัน อิหยังอัน อันนี้คือสิเป็นหมากเด้พี่สิมา บักพีชข่อย ใบเริ่มร่นแล้วเด้ คือสิเป็นหมากอยู่ เป็นดอกเป็นหมากอยู่ บักถั่วก็เบิดแล้วเก็บไปดึงกินมาก่อนนี่พี่น้อง เบิดแต่ กันบ่เป็นใหม่ หนึ่งกิน สองคน กินก็บ่เบิด มะเขือทางนี้งามเห็นบ่ ต้นมันงามงามดอกก็ยังมีหลาย ก็สิอันนั้นอยู่ อยู่หน้าสิปลูกพริกใส่ดอกแถวนี้ มะเขือสิปลูก ปลูกบักพริกสองสามต้นมะเขือสองสามต้น พอปลูกปีนี้บักพริก หลายๆโพด นี่ยังเก็บบ่เบิดยังแดงหุ่งอยู่เลยนะ เก็บบ่เบิดบักพริกก็ได้ สิดกต้นถิ่มได้ได้เนี่ย พอละ แต่มันก็ยังหลาย ยังหลายบักพริกก็ยังหลายอยู่บักพริกดิบนี่ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเด้ว่าบ่บ่เอานี่ หน่วยมันดับสาบอยู่เลย แต่บักพริก ยังได้หากสิดกต้นถิ่มได้ เพราะว่าพอแล้วมันหลายโพดแล้ว มึงหา